เอาขวัญน้องอ่ะ
ไหนไหน
ชื่อว่าอย่างนั้น
ไหนเนี่ย
เอาขวัญน้องอ่ะ
ไหนเด็กเด็กเด็ก
ได้
อยากเอาขวัญน้องอ่ะ
เด็กๆทายสิทายสิว่าใครชื่ออะไร
เอาขวัญน้อง
ทาย
ไหนทายทายอ่ะพี่เอวี่ก่อน
ทายหน่อย
พี่เอวี่ก่อนอ่ะ
พี่เอวี่ก่อน
พี่เอวี่ก่อนอ่ะพี่เอวี่
อันนี้น้องเอว่าอันนี้น้องทับทิม
เอวาทับทิมเอาอันปัน
เดี๋ยวรอเฉลยนะคะ
วลู
โอ้
ให้ทายให้ทายให้ทาย
ให้ทายให้ทาย
เอ่อ
ยังยังยัง
ก็เดเอว่าหนึ่งทับทิม
ยังยัง
อ่าเหมือนกัน
อ่าลอกนี่หว่า
อันนี้
วันนี้หรอ
อ๋อคนละอันนี้เอวานะคะ อันนี้น้องทับทิมนะคะ
อันนี้น้องนาแดงก็เลยเดา
เอามาพี่โอชาเดี๋ยวปะดิ
โยชา
อันนี้ชื่ออะไรคะ
คนไหนชื่อทัพทีม คนไหนชื่อเอวาคะ คนไหนชี้ได้ชี้ด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวค่อยขนของเอ้าไม่ทายน้องแล้วอ่ะ
ไทยก่อนโอ้
อ่ะทายน้องก่อน
จ้ะ ของนั่นไม่หนีเรื่องไฟน่ะ
ทายก่อนเลย ทาย
เปิดไฟ
คือเป็น
ก่อนเลย
เห็น
ไง
อันที่สองเรื่องไฟน่ะ
อ่ะอ่ะเฉลยเฉลยเฉลย
เฉลย
เฉลยเฉลย
อันนี้
คนเอวา
เอวาอันนี้ทับทิม
อันนี้ครับ
อ่าถูกไหมถูกไหมนี่
สลับกันสลับกัน
อ่า
มอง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 
อันนี้นางเอวาอันนี้น้องนาดา.